ได้ค่ะ062เบอร์แม่เลยนะคะ
พี่ยุ้ยเขาจะถ่ายรูปคู่ป่ะ
208
เรียกมาถ่ายรูป
พี่ยุ้ยมา
หรือว่าจะให้หรือให้พี่ก็กินข้าวก่อน
เขามากินข้าวใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่
จังหวัดปัตตานีค่ะ
มาเทวีมาเสวยพระกยาหารใช่ไหม
ใช่
เอองั้น
ทักทายแฟนคลับหนะคะ
โอเคค่ะ ในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะ ในการนี้เราได้มาเปลี่ยนลุคเป็นพระมหาเทวีเจ้าเต็มตัวแล้วนะคะ ขอให้นะคะ FC แล้วก็เยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ของเรานะคะ จงติดตามแล้วก็นะคะ เพื่อจะได้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆ ออกมาให้เยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ของเรา แล้วก็ FC ชาวเมืองทิพย์ของเราได้ติดตามกันต่อไปค่ะ ด้วยความรักและหวังดีจากพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ number one นะน้องนะ number one ค่ะ ปังปุริเย โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะบ๊ายบายนะคะลูก
ขอด้วยเด็กกิน
บ๊ายบายค่ะ
ครับผม